สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นไงบ้างมีใครถูก <laughs> จอยจอยจอย เจ็บใจจ้อย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า เอาสูตรใหม่ลงด้วยจ้ะ เอาปากกาคือม่วงแล้ววันนี้ ปากกาหมดแล้วปากกาหมดแล้ว ลาวพัฒนา ที่สิบพุธที่สิบเนาะ บนล่างบนล่างนะคะบนกันล่างด้วย เอฟ ซี มีใครถูกไหมคลิปที่แรกแรกลงนะ ลงลงทีแรกแต่มันเป็นตัวกลับเนาะ ลงทีแรก ตัวไหนล่ะ ตัวนี้เนาะ มันเข้าเจ็ดสามเลยแต่เน้นเจ็ดสี่ ลงวันอาทิตย์นะ เจ็ดสาม หลักร้อยผิดดิแต่หลักร้อยตัวนี้เอาตัวนี้มาเลยมีเจ็ดมันเลยมันเลยได้ มันเลยมีหกมีเจ็ดเนาะ แต่หลักร้อยมันไปเป็นหลัก หลักพันเนาะ หลักร้อยเป็นหลักพันจ้อย ดูนะ ถ้าใครตัดซื้อนี่จะถูกเลยเจ็ดสาม สามหกสามเจ็ดนะ ถ้าใครตัดซื้อก็ถูกแต่ก็ตัวนี้ก็ถูกอยู่แต่มันเป็นตัวกลับเนาะ ไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวสูตรนี้สูตรนี้จะจะไม่ได้ลงแต่จะเขียนให้อยู่ สูตรนี้จะไม่ลงนะคะเพราะว่ามีอีกสูตรหนึ่งอยู่วันวัน วันอาทิตย์จะลงเฉพาะวันอาทิตย์อีกสูตรหนึ่ง ดูกันเลยมาดูกันเลย เอาสูตรนี้ลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนสูตรนั้นให้ด้วย บนล่างวัน โอ้ยวันจันทร์ก็ผิดแล้ว พุธที่สิบเนาะ เลขไม่เข้ารู้สึกว่าจะเชื่องช้าสักหน่อย ถ้ากลับก็ถูกแล้ว คลิปแรกนะมันถูกแล้วก็เอาลงต่อ เราจะเอามาดูที่ สี่แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ไปเลยร้อยสิบหน่วย แปดบวกเก้านี่แหละ เจ็ดบวกศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับแปด เก้า แปดบวกเก้า เท่ากับเจ็ดแปด เพิ่มเลย แต่ก่อนจะเอาสี่ชุด <laughs> สี่ชุดมันหลุด เลยเอาไปเต็มๆเลยห้าชุด หกคู่เลย แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า วันนั้นก็ออกตัวนี้ เป็นล่าง นึกว่ามันจะเป็นบนมันไม่เป็น หลักร้อยเราก็ใช้หมื่นบวกสิบ แปดบวกศูนย์ บวกแปดคงที่ มันก็แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกเจ็ดนี่คือหลักร้อย แต่มัน นี่มันมาตัวนี้เนาะ ชนกันที่ตัวนี้เป็นมันเป็นล่างเนาะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ บนล่างด้วยนะคะ เอฟ ซี ต้องซื้อเลขต้องกลับไปแล้วเนาะ บนล่างด้วย แปดเจ็ดห้า เหมือนเดิม ไม่ได้บวกคงที่ เจ็ดบวกเก้า ก็คือเจ็ด บวกเจ็ดบวกห้า เก้าศูนย์ เจ็ดบวกเก้า หกเจ็ดแปด ก็คือเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หลักร้อยก็เหมือนเดิมนะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวกแปด แปดละ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ อันนี้ผิดเนี่ย <laughs> บวกเลขผิด เจ็ด เจ็ด ไปละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มันผิดมันไม่เข้ามันมาสองสาม มันมาที่เจ็ด เจ็ดสาม มันมันมันมาเป็นหลักพัน มันไม่เป็นหลักร้อยให้ แล้วก็ต้องเอาในตัวของมัน แต่ถ้าอีกสูตรที่เราลงนะมันจะมา จากตัวนี้มันจะมาเนาะ เจ็ดเก้า เอาตัวนี้เลย หกเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด แต่เจ็ดมัน โอ้เสียดายอะไร มันมาเป็นล่าง มันมาเป็นหลักคัน สุดท้ายที่เราจะเอาจะใช้ โอ้เขียนอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ดูเลย เขียนอย่างเดียว เขียนอย่างเดียวไม่ได้เลื่อน เจ็ดแปด แปดเจ็ด หลักร้อยตัวนี้เข้า แต่ตัวนี้ก็มันเป็นหลักพันจ่อย เก้าแปด เดี๋ยวมันเป็นหลัก มันเป็น เป็นอะไร เป็นล่างเป็นบนนะสูตรนี้ เรางงกันหลาย หา หายังไม่เจอ จะทำบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่มันไม่ได้ หายังไม่เจอ ต่อมาเลขที่ออกคือหนึ่งศูนย์ สามเจ็ด เก้าแปด สามตัว หนึ่งสองสาม บวกเก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์บวกเก้า ที่มันออกแล้วมันจะมัน ไหลมา เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่ห้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ศูนย์หนึ่ง จัดไป ไม่รู้เป็นบนเป็นล่างเลย เพราะมันสลับบนสลับล่างตั้งแต่มันออก สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่เก้าหรือสี่หนึ่งจัดไป จะ จะให้ดู จะเอาเลขสูตรนี้ลงให้ด้วย แต่มันเป็นตัวกลับเนาะที่แล้ว คราวที่แล้วเป็นตัวกลับ จะเอาตัวนี้แหละ สาม ศูนย์ไหม ศูนย์บวกเก้า หมื่นบวกสิบ เอาหมื่นบวกสิบเลยจ้ะ หมื่นบวกสิบ บวกแปด หมื่นบวกสิบบวกแปดก็คือศูนย์ บวกเก้าบวกแปด อันนี้คือหลักร้อยนะ แต่ตัวมันผิดไปเป็นหลักพัน เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดแปด หลักร้อยมาเจ็ดแปด จะเอาพันบวกห้านี่จ้ะ พันบวกห้านี่ เจ็ดแปด เอา นี่หลักร้อย ตัวนี้นะจะเอาตัวนี้ลงให้นี่ก็คือ แปด พันบวกห้าเนาะ พันบวกห้านี่ก็คือ สาม บวกห้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปด ได้แปด เก้าศูนย์ เอ้า ยังมาศูนย์อีก เก้า ศูนย์บวกเก้า ได้เก้าศูนย์ เออ เลขขึ้นมาจังซี่ อันนี้ อันนี้ เอาตัวที่มันเข้าตัวกลับนี่ลงให้นะคะนี่ ก็คือ มันเป็นตัวกลับเนาะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งเลย แปดเก้ามาเสียอยู่ ศูนย์ ก็คือเก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ เออเลขมาศูนย์มางวดนี้ หลักร้อยมีเจ็ดกับแปด มันไม่ชนกันเลย อันนี้สงสัยเป็นล่างเนาะ อันนี้มันเป็นล่าง ตัวนี้มันจะเป็นบนเลยนี่ เจ็ด เจ็ด สี่เก้า เจ็ด สี่หนึ่ง แปด แปดสี่ศูนย์ เอาจับใส่เองด้วยจ้าชอบตัวไหนก็จับใส่เอง งงแล้ว แปดสี่หนึ่ง นะคะสี่หางจับให้แค่นี้เลย สี่เก้าสี่หนึ่ง จะมาไหมอันนี้ก็ซื้อได้นะคะไม่ไม่ไม่ แต่เบาๆ ถ้าเราชอบเราก็จัดหนักไป จัดเต็มไปเลย เนี่ย ใครชอบสี่หนึ่งก็จัดไป ใครชอบสี่เก้าก็จัดไป แต่นี้มันทำไมมันมาอย่างนี้เอา ตัวเดียว อันนี้สูตรเลขล่างเลยที่ที่ อันนี้เฉพาะ ลงเฉพาะวันอาทิตย์มันถึงจะได้ลงเพราะว่ามันมีสองวันเนาะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ สองสูตรในบนล่างด้วยกันเดี๋ยวจะเอาสูตรล่างแล้วก็จะสรุป ให้พรุ่งนี้เลย แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า